สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaivivang ค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีการทำนมธัญพืชกันนะคะ นมธัญพืชนี้เนี่ยมีส่วนผสมอยู่ 3 อย่างก็คือ ลูกเดือย เม็ดบัว ข้าวกล้องนะคะ สัดส่วนที่ใช้วันนี้ก็คืออย่างละ 50 กรัมนะคะ เนื่องจากว่าเราจะทำดื่มประมาณวันละ 1 ลิตรสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง และผู้ป่วยทั่วไปที่มีภาวะขาดสารอาหารนะคะ ทั้งหมด 3 ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยบำรุงตับนะคะ แล้วก็เสริมสร้างส่วนที่สึกหรอในร่างกาย เดี๋ยวสรรพคุณต่างๆเนี่ยจะมาแปะไว้ที่ลิงก์นะคะ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยที่เราจะต้องเตรียมก็คือหาวัตถุดิบ 3 อย่างเนี้ยนะคะ แล้วก็มาตวงอย่างละ 50 กรัมนะคะ ซึ่งตัวที่จะต้องแช่เนี่ยก็คือเราจะแช่ทั้งหมดนี่แหละ แต่ว่าเราจะแช่ด้วยน้ำเอนไซม์นะคะ น้ำเอนไซม์เนี่ยเราผลิตเอง ถ้าจะสังเกตบริเวณที่หลอดนะคะ จะมีเหมือนกับมีวุ้นอยู่เนี่ย เป็นวุ้นของเอนไซม์ที่เราหมักจากผลไม้นะคะ เมื่อปี 2560 นะคะ อันนี้หมักจากแตงโม สับปะรด ราสเบอร์รี่ สารพัดเลยค่ะ อันนี้เป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะ ที่เราหมักอยู่ โดยใช้อัตราส่วนก็คือผลไม้ 5 กิโล ต่อน้ำตาลทรายแดง 1 กิโลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ 20 ลิตร หมักใส่ถังไว้ รอไปนู่นอะ 7-8 ปีอะ เราก็คนไปเดือนละครั้งพอนะคะ เราก็จะได้น้ำเอนไซม์แบบนี้ น้ำเอนไซม์นี่สรรพคุณเยอะมากเลยนะคะ ทำให้หน้าตึงหน้าเด้งด้วยเหมือนกัน โอเคค่ะ เราก็จะใช้น้ำเอนไซม์เนี่ยนะคะ ฉีดสัก 2 ฉีด แล้วก็แช่ไว้ แล้วหลังจากนั้นตอนเช้ามาเราก็มาล้างนะคะ เปิดน้ำ เปิดน้ำล้างแบบนี้ล้างผ่าน แล้วก็มาใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวนี่ก็มีน้ำที่ใส่ไว้แล้วเนี่ยประมาณ 1 ลิตร ข้าวนี่เราซาวหลายครั้งแล้ว ข้าวที่เราซื้อที่อยู่ในถุงอ่ะ บางเจ้าเขาก็อาจจะฉีดกันมอดกันลานะ ก็ให้ล้างดีๆ ซาวหลายๆซาวน้ำหลายๆครั้ง แต่ถ้าจะให้ดีก็เอาน้ำเอนไซม์นี่แหละเป็นตัวเขาเรียกว่าแช่เอาพิษทั้งหลายเนี่ยออกนะ แต่ก็ต้องมาล้างออกอีกทีนึงก่อนจะนำไปต้มนะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาหุงเป็นข้าวนะคะ ระหว่างนี้เราก็ จะหุงเขา อันนี้ก็จะรอก่อนนะคะ เดี๋ยวพอหุงเสร็จแล้วเราจะมาทำวิธีต่อกัน เดี๋ยวตรงนี้ช่วงนี้ก็รอให้สุกก่อนนะคะ หลังจากที่เราต้มสุกแล้วนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่สำหรับใครที่ยัง ไม่มีหม้อหุงข้าวนะคะ ก็ต้มทุกอย่างรวมกันนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำไปที่1 ลิตรนะคะ แล้วก็เราก็จะต้ม เพื่อที่จะให้ยางของข้าว ยางของ ลูกเดือยนะคะ แล้วก็ยางของ ตัว ข้าวกล้องอะค่ะ ออกมานิดนึงก่อนที่เราจะเอาไปปั่นนะคะ เนี่ย เราก็จะ ไปทำเป็นนมธัญพืชนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดนิดเดียวเองนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าคือพอเราหุงแล้วเนี่ยมันก็จะมีแค่เฉพาะเนื้อของเม็ดบัวใช่ไหมคะ แล้วก็ ข้าว แล้วก็ลูกเดือย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นน้ำไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องมาทำให้มันเป็นน้ำก็คือเราจะเป็นนมธัญพืชดื่มสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง คนที่ทำคีโมหรือการฉายแสง ต่างๆนะคะ จะทำให้มีอาการอ่อนแรงแล้วก็ไม่มีแรง เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทานอาหารค่อนข้างที่จะลำบากมาก วิธีนี้ เป็น สารอาหารที่จะทำให้เขาเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็อิ่มได้โดยไม่ต้องกินเนื้อ อะไรเลย เพราะว่าไอเนี้ยมันมีคุณค่าทางอาหารที่ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ไม่ใช่สูตรที่คิดค้นเองนะคะ แต่เป็นสูตรของดร.สุคนท่านให้มา แล้วก็มาทำเอา อันนี้จะมีตัวดำนิดนึงเป็นเพราะว่าหุงแล้วมัน อยู่นานในหม้อหุงข้าว ก็จะเอาออกอยู่ นะคะ โอเค เดี๋ยวต้มต่อสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะ นำไปเข้าเครื่องปั่น รอสักครู่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ รอให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอามาเข้ามาสู่โถปั่นอย่างนี้ โอเค ใส่เลยก็ได้ อย่างละ50กรัมนี่ก็ได้เยอะมากเลยนะคะ จริงๆเอาอย่างละกำมือก็ได้ กำมือก็เยอะอยู่ สัก20กรัม 10กรัมก็จะได้เยอะเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวจะปั่นให้ดู สักครู่ค่ะ